สวัสดีครับคุณผู้ชม หากพูดถึงศิลปะก็คือความงาม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับศิลปะที่สร้างขึ้นจากธรรมชาติ รังสรรค์มาให้คนไทยได้สุขใจไปกับการท่องเที่ยว กับดอกไม้ป่า ห้า ชนิด ซึ่งเป็นสีสันแห่งธรรมชาติ และทรงคุณค่าด้วยดอกไม้นามพระราชทานครับ
ช่วงต้นหนาวของทุกปี ลานหินแห่งนี้เปรียบเสมือนฟลอร์เต้นรำของเหล่าดอกไม้ป่านานาชนิด สายลมเย็นพัดผ่านสีสันอันสดสวย พลิ้วไหวไปกับจังหวะของเหล่าดอกไม้ป่าที่เริงร่าท้าแสงแดดอ่อน ดังเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน อุทยานแห่งชาติผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้ ดอกไม้ป่าหลากสีเหล่านี้มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป แต่ที่ภาคภูมิใจของคนไทย คือดอกไม้นามพระราชทาน จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งมีด้วยกัน ห้า ชนิดได้แก่ ดุสิตาหรือหญ้านกขาบ ดอกสีม่วงเข้มที่เติมเต็มความงดงามให้ความประทับใจ ดอกสร้อยสุวรรณาหรือดอกหญ้าสีทอง แต่งแต้มลานหินแห่งนี้ให้เหลืองอร่ามตามธรรมชาติ ดอกมณีเทวาหรือกระดุมเงิน ดอกกลมสีขาวนวลชวนให้จดจำไม่รู้ลืม ดอกทิพเกสรหรือหญ้าฝอยเล็ก สีม่วงอ่อนแก้มชมพู อวดชูช่อประชันโฉม เล้าลมกับสายลม และดอกสลัดจันทรหรือหญ้าหนวดเสือ มีสีม่วงอ่อนไปจนถึงสีฟ้า และส่วนปลายเป็นสีเหลืองอ่อนถึงครีม อาณาจักรดอกไม้ป่าแห่งผาแต้ม มีขนาดเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ เป็นทุ่งดอกไม้ป่าบนพระลานหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีระยะเวลาในการเบ่งบาน ราวปลายเดือนตุลาคม ไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปเดินชมทุ่งดอกไม้ป่า จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเดินตามเส้นทางที่อุทยานแห่งชาติกำหนด เพราะดอกไม้ป่าพวกนี้มีขนาดเล็กและบอบบาง และไม่เด็ดดอกไม้ป่าให้เกิดความเสียหาย เพื่อเป็นการรักษาทรัพยากรให้อยู่คู่ธรรมชาติตลอดไป
ทรัพยากรจะงดงามอย่างมีคุณค่า เพราะคนไทยรู้รักษาอย่างยั่งยืน มาร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้เป็นสีสันของโลกใบนี้ตลอดไปนะครับ